มเหสุงตาสเตชะสา
กายเนนะวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหะตวชยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ
อันธมยังสังฆาภิคีติงกโรมาเส
สัทธัมมโชสุปฏิปาติคุณาติโยโต โย ทาวิโตอริยปุคลสังฆเสโต ศีลาทิธรรมปวราสยกายจิตโต วานามา ธรรมริยานาคนังสุสุตัง สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง สังฆัสสะหัสสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขาสกาตาจวิทาตาใจตาสเม สังฆาสา นิยเทมิสริรังชีวิตังจิตัง วันนันโตหัน ริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะวัฏยังสัพพุสาสเน สังฆังเมวันตมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายามิมเหสุตัสสเตชะสา
กายเยนะวาจายวัจเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอาจยันตังการันตะเรสังวริตุงวัสสังเท
อันธมยังอตีตปัจเวคณปาทังพนามาเส
อาชมยาปาจเวกิตวายังจีวรังปริพุตตัง ตังยาวะเทวะสิตัสสะปฏิกาตายะ พุทธัสสะปฏิฆาตายะ ยังสมากัสวาตาตปสิริสัพพสัมปัสสานะปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิจจนาทัง อาชมยาปาจเวกิตวายโยปิณฑปาโตปริพุตโต โสเนวะทวายนะมตายนะมันตนายนะวิภูสนายะ ยาวาเทวาอิมาสกายสติติยายาปนายวิสุปรติยาพระมจริยานุกายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหามินวันจะเวทนานะอุปเอสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะปาสุวิหารโรจาติ อาจมยาปาจเวกิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสิตาสะปฏิฆาตายาปุณณสะปฏิฆาตายา นังสมากัสวาตาตปสิริสัพพสัมปัสสานะปฏิกาตายะ ยาวาเทวาอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานะรามาตัง อาจมยาปัจเวกิตวายโยกิลานาปัจจยาเปสัจจปริการโรปริพุตโต โสยาวาเทวะอุปานานังวยาปาติกานังเวทนานังปฏิกาตายา อาปยาปัจจปรมัตตายาติ
เปิดไปที่หน้าสองร้อยสิบสอง สองร้อยสิบสอง เมื่อหายใจออกยาว
ก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น สำเนียกว่า จะรู้ชัดกองลมทั้งปวงหายใจเข้าออกสำเนียกว่าจะรู้ชัดกองลมทั้งปวงหายใจเข้าสำเนียกว่า จะระงับกายสังขารหายใจออกสำเนียกว่า จะระงับกายสังขารหายใจเข้าสำเนียกว่าจะรู้ชัดปิติหายใจออกสำเนียกว่าจะรู้ชัดปิติ หายใจเข้าสำเนียกว่าจะรู้ชัดสุขหายใจออกสำเนียกว่าจะรู้ชัดสุขหายใจเข้าสำเนียกว่า จะรู้ชัดจิตตสังขารหายใจออกสำเนียกว่า จะรู้ชัดจิตตสังขารหายใจเข้าสำเนียกว่าจะระงับจิตตสังขารหายใจออกสำเนียกว่าจะระงับจิตตสังขารหายใจเข้า สำเนียกว่าจะรู้ชัดจิตหายใจออกสำเนียกว่าจะรู้ชัดจิตหายใจเข้าสำเนียกว่าจะยังจิตให้บันเทิงหายใจออกสำเนียกว่าจะ ยังจิตให้บันเทิงหายใจเข้าสำเนียกว่าจะตั้งจิตมั่นหายใจออกสำเนียกว่าจะตั้งจิตมั่นหายใจเข้าสำเนียกว่าจะเรื่องจิตหายใจออกสำเนียกว่าจะเรื่องจิตหายใจเข้าสำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงหายใจออกสำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงหายใจเข้าสำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความคลายออกได้หายใจออกสำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความคลายออกได้หายใจเข้าสำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความดับไป หายใจออกสำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความดับไป หายใจเข้าสำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความสลัดเสียได้ หายใจออกสำเนียกว่าจะพิจารณาเห็นความสลัดเสียได้หายใจเข้า
ไปหน้าสองร้อยแปด อุกาสะ
อุกาสะ ขอโอกาสนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทานพระพุทธ จะเป็นผู้มีหิริโอตตัปปะ มีกายสมาจารบริสุทธิ์วาทีสมาจารบริสุทธิ์ มโนสมาจารบริสุทธิ์อาชีวะบริสุทธิ์เป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายรู้จักประมาณในโภชนะ ประกอบความเพียรในธรรมเป็นเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่องมีสติสัมปชัญญะ ลานิวรณ์ห้าบรรลุฌานสี่บรรลุวิชาสามรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นิตัวนิทุกขสมุทัยนิทุกขนิโรธนิทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นิอาสวะนิอาสวะสมุทัยนิอาสวะนิโรธนิอาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา ระงับซึ่งบาปอกุศลธรรมข้าพเจ้าก็สมาทานพระพุทธธรรมเสพอานาปานสติกรรมฐานนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด ต่อไปขอให้ทุกคนนั่งสมาธินะครับ
ไปที่ หน้า น้ำตอน หกสิบสอง อันธมยังทิสนานิทานคาถาโย ปนามาเส
อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายะคุโนตตา อาจาริยุปการาจันมาตาปิตาชยาตกา ปิยามัมมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา พระมมาราชอินทาจโลกปาราชเทวตา ยาโมมิตามนุสาจมัญชกาเวริกาปิจา สัพเพสตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทตุขิปปะเประโวมตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจาขิปาหังสุลเปเจวตันอุปาทานาเชตนังเยสันตานิหินาธัมมายาวะนิพพานะโตมะมัง นัสสันตุสัพพทาเยวยัตถจัตโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยมินา มาลาลาพันตุโลกาสังฆาตุญจวิริเยสุเม พุทธาธิภาวะโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสังลภันตุมา
สัพเพสัตตา
ขอสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัจจาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขอน้อมจิตอธิษฐานว่า ขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญดีแล้วในวันนี้จงเป็นเหตุปัจจัยเป็นอุปนิสัยส่งเสริมให้ข้าพเจ้าเกิดสติปัญญาญาณได้บรรลุฌานสี่บรรลุวิชาสามรู้แจ้งอริยสัจสี่จนถึงความพ้นจากทุกข์คือพระนิพพานเถิด
อะระหัง
สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุ โพธิปัญญา นิพพานาปัจจโยโห ตุ ขออนุโมทนาบุญและขอเจริญพรสาธุสำหรับทุกท่านด้วยนะครับ เจริญพร
ตอนนี้ก็